เพื่อนๆเห็ด เต็มเลย แต่รู้สึกว่าเขาจะแก่แล้วนะคะทุกคนแก่แล้ว เห็ดนี้อร่อยมากพี่ภาชอบนะแล้วแต่คนนะ แต่พี่ภาชอบ เสียดายจังนางแก่แล้ว แก่มากไหมแก่มากไหม เดี๋ยวเก็บให้ดู ก็แก่ไม่มากเท่าไหร่นะทุกคน ก็แก่ไม่มากเท่าไหร่ สวัสดีค่ะเพื่อนๆเพิ่งเข้าบ้านมาค่ะเพิ่งเข้าบ้านมา พี่ภาไปไหนมา จะไปไหนกันล่ะ ไปเก็บเห็ด ถ้าอยู่บ้านก็คงจะร้องเพลงยายฉิมเก็บเห็ดได้นะคะ พาไปเก็บเห็ดมา เก็บมาพอไปเก็บมาเราจะไม่รีรอรีไรนะคะทุกคน เราก็จะเอามา ทำความสะอาดแล้วเราก็เก็บซะมันจะได้ไม่รกเลอะเทอะบ้านเรานะคะ เพื่อนๆอย่าลืมนะคะว่า เราไปเก็บเราไม่รู้ว่าเราไปได้ตัวอะไรมาบ้างหรือเปล่านะคะถ้าเรามาทำความสะอาด เรียบร้อยซะเขาก็จะได้ไม่ เข้ามา แต่พี่ภาก็จะเก็บเอาแต่ตรงดอกมันนะคะ ก็จะไม่ค่อยมีนะคะ ไม่มีเลยค่ะไม่มีแมลงมากวนเลย พูดเร็วไปหรือเปล่าพูดเร็วไปหรือเปล่าแล้วนี่มันตัวอะไร ทีหลังอย่าพูดอะไรเร็วนะอย่าพา ไปแล้วค่ะ ลงน้ำไปแล้วไปหาที่ขึ้นเอาเองเด้อ เสร็จแล้วพี่ภาก็ต้มน้ำร้อนเรียบร้อยแล้วพี่ภา นั่ง รอจะดื่มกาแฟแล้วโอ้โหวันนี้ลุงไปทำงานค่ะ โม้ได้เต็มที่เลย จะตะโกนร้องเพลงกี่รอบก็ได้ เดี๋ยวแกรู้ว่าพี่ภาไปเก็บเห็ดคนเดียว ไปแวบเก็บเห็ดคนเดียวเนี่ยแกต้องมาแขวะพี่ภาแล้ว ไม่ให้ไปก็ไม่ฟัง อยู่กันมาตั้งนานแล้วแกก็รู้นิสัยพี่ภาแล้วล่ะ ห้ามไม่ค่อยจะฟัง ยิ่งห้ามแล้วยิ่งลง ไปแล้วก็กลับมามานั่งทำตาปิ๊บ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 ว่าแกจะดุหรือเปล่า เห็ดค่ะเห็ดสวยๆเลยค่ะ มันก็จะแก่นิดๆนะคะทุกคนเริ่ม ไม่อ่อนเท่าไหร่นะคะ แต่ แต่พี่ว่าก็ไม่แก่จนเกินไป กำลังแซ่บ ยังหยิกเข้าอยู่นะคะ ถ้าเราหยิกเข้าๆอยู่ เห็ดอันนี้จะตอแข็งมากค่ะ จะขาแข็ง ไม่ขาอ่อนนะคะ ขาแข็ง พี่ภาก็จะตัด นะคะ ทุกคน จะตัด จะตัดจนโบไปเลยล่ะค่ะ นี่ ล้างง่ายค่ะ ล้างง่าย เพราะว่า เขาขึ้นมา เขา ขึ้นมาจากกอหญ้าแล้วหญ้าเนี่ยจะ เวลาที่ฝนตก มันก็จะไม่ ดินมันก็จะไม่กระเด็นขึ้นข้างบนนะคะเขาก็เลยสะอาด เพราะว่าเขาโผล่ขึ้นมาจาก หญ้าหนาๆนะคะหญ้าแพบ หรือว่าหญ้าอะไรหญ้าที่วัวเรากินน่ะ หญ้าที่เขาใช้เลี้ยงวัวเลี้ยงอะไรนะคะ กำลังน่ากินนะพี่ภาก็ว่าแต่พี่ภาจะไม่เอาตรงหัวมันนะคะก็จะตัดเห็นไหมคะตรงกลางมันนะคะตรงกระบุ๋มมันน่ะพี่ภาจะไม่เอาเพราะว่าเคยเอาไว้แล้วพอเราทำกับข้าวแล้วมันแข็งค่ะ มันแข็ง พี่ภาก็จะพยายามตัดออกไม่เสียดายนะคะตอนนี้เราก็หยิกเข้าแหละแต่พอเราไปทำกับข้าวแล้วมันจะออกแข็งนิดๆค่ะ โอเคค่ะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะ พี่ภาจอมซ่า ก็ขอ ลาเพื่อนๆไว้แค่นี้นะคะแล้วพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะทุกคน แล้วเราไปร่วมสนุกหาเห็ดด้วยกันนะคะบ๊ายบายค่ะ ล้างจานต่อนะคะทุกคน ดินจะเต็ม ล้างแก่นตะวันเมื่อกี้ ดินจะเต็มไม่ได้ต้องล้างออก พี่ภาเห็นแล้วหงุดหงิดหงุดหงิดบ๊ายบายค่ะทุกคน